กำลังรอรถไฟขบวนตีตะได50เท่าไหร่52ใช่ไหมครับ
อ๋อมาแล้ว
เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ กำลังจะมาถึงสถานีรถไฟ สถานีรถไฟอะไรครับ นครอะไร
โปรดทราบ
มาแล้วครับ
ท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาในทางที่หนึ่งเพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดถอยห่างออกจากเส้นขอบชานชาลาในทางที่หนึ่งด้วยค่ะ
มาแล้วครับ อย่ายืด อย่ายืดออกไปนั่งคุกเข่านี่พอ นั่งคุกเข่านี่พอ
ท่านโดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาในทางที่หนึ่งเพื่อความปลอดภัยของท่าน
เพราะว่านี่มันมีที่กั้นข้างล่าง พร้อมหรือยังครับ พร้อมจะเจอขบวนที่ 52หรือยังครับ
โปรดถอยห่างออกจากเส้นขอบชานชาลาในทางที่หนึ่งด้วยค่ะ
มาแล้วครับ เต
เพราะอีกสักครู่ขบวนรถด่วนขบวนที่
ียว
52จะนำขบวนเข้าเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งขอบคุณค่ะ
เตี ยว มาแล้วครับ เปียวเป็นหมูไหมครับ เป็นหมูครับ มาแล้วเป โอ้นี่เห็นชัดมากเลยนะครับ เอมาแล้วครับ บ๊ายบายด้วยนะครับ บ๊ายบายด้วยนะครับ จ๊ะเอ๋มาแล้ว ตื่นเต้นไหมครับ ทำหน้าแท้ครับ มาแล้วครับเป้ เว้ยน่าดูเลขอะไร ที่547เอ้ยบ๊ายบายมันไม่มีคนเลย อ้าวไปแล้ว540ไปแล้ว540ออกแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายสูงสูงบ๊ายบายสูงสูงบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
โปรดทราบสถานีนครลำปางสถานีนครลำปาง
บ๊ายบาย ไปสองบ๊ายบาย
รถที่จอดเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 52 เดินทางรับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานีกรุงเทพ
บ๊ายบา ย บ๊ายบา ย บ๊ายบา ย บ๊ายบา ย
เที่ยวเวลาในรถโดยสาร 18:40 น.
บ๊ายบาย บ๊ายบา
ท่านผู้โดยสารโปรดสัมภาระโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน
ย โอ้มันยังมันมีน้อยเดียว
ขึ้นค่ะที่นั่งบนขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยค่ะ
มันมีน้อยเดียวอ่ะ
และสำหรับท่านที่มาส่งแจ้งสิ่งของท่านขอความกรุณาอย่าขึ้นไปส่งบนขบวนรถนะคะ
เอาแล้วเดี๋ยวเราจะไปถึงร้านใคร
Passenger
ไหนร้านป้าส้มเปรี้ยวอยู่ไหน เอไหนครับไหนอยู่ไหนครับชี้ด้วยชี้ด้วยอยู่ไหน เอโอ้มีพายุสักคน ไม่มีใครอยู่เลย เอาละถอยละ ทะลึงตึง ก็ดีๆก็ดีๆนะ ถอยแล้ว ก็ดีๆนะครับ ก็ดีๆนะครับ ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้นี่เอาละ เอาละเด้อ เอาละสอง ขนมต้มละ ขนมต้ม ขนมต้มกะ มันดังจะได้กะ เอาละสาวเต็มตัว เอว โอเคไหมขอบคุณครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวก่อนให้มันหยุดสนิทก่อน สวัสดีครับ